สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อนายไตรสิทธิ์ปฐมภาไพศาลครับ มาจาก ชั้นม.5/9 ชื่อเล่นชื่อชิวครับ
ดิฉันนางสาวกศินาสิทธิอุปกรณ์ ชื่อเล่นชื่อโบมาจากชั้นม.5/9 ค่ะ
พวกเรามาจากคณะศิลป์อินทนินนะครับ
วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะพี่ชิว
วันนี้เราจะมาถามพี่ๆน้องๆครับ เกี่ยวกับว่าเรียนออนไลน์ยังไงให้สนุกสนานและไม่หลับครับผม
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าพี่ชิวจะง่วงมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวเราต้องรีบไปหาวิธีแล้วครับ ว่าจะทำยังไงดีครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม
ค่ะงั้น
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องมัธยมศึกษาชั้นปีที่6/9นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอบถามพี่ๆว่าจะมีวิธีอะไรเรียนออนไลน์ให้สนุกสนานและไม่หลับกันครับ
ค่ะไปกันเลย
ไปกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
พอดีวันนี้ผมจะมาสอบถามพี่ๆครับว่ามีวิธีเรียนออนไลน์ยังไงให้สนุกสนานและไม่หลับครับผม
โอเคได้เลยค่ะอ่ะเชิญเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตครับ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแพรวค่ะ
แล้วพี่มีวิธีเรียนออนไลน์ยังไงบ้างครับให้สนุกสนานและไม่หลับครับผม
ก็สร้างบรรยากาศในห้องนะคะให้ น่าเรียนค่ะแล้วก็เปิดเพลงเบาๆระหว่างเรียนค่ะจะได้มีสมาธิแล้วก็ไม่น่าเบื่อเกินไปค่ะ
อืม
อืมพี่แพรมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวที่ถัดไปนะครับ
เดี๋ยวเราสอบถามคนอื่นกันดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ทัน
ครับผมพี่มีวิธีเรียนออนไลน์ยังไงบ้างครับให้สนุกสนานและไม่หลับครับผม
สำหรับผมก็คือถ้าตื่นเช้ามาปุ๊บให้เราดื่มน้ำครับหนึ่งแก้ว หลังจากมันจะได้กระปรี้กระเปร่าแล้วก็อาจจะมีออกกำลังกายเล็กน้อยเพื่อแบบเรียกเหงื่อออกมาแล้วก็เสร็จแล้วก็ล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วก็เราก็พร้อมที่จะไปเรียนแล้ว
ครับโหขอบคุณมากครับผม
ค่ะมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปสอบถามพี่ๆน้องๆห้องอื่นกันบ้างครับว่าจะมีวิธียังไงที่จะเรียนออนไลน์ให้สนุกสนานและไม่หลับครับผมไปกันเลยครับ
ค่ะ
และตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องศิลปศาสตร์ภาษาจีนนะครับ ชั้นม.4/10 เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปสอบถามน้องๆนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงให้เรียนออนไลน์ให้สนุกสนานแล้วก็ไม่หลับครับผม ตามไปกันเลยครับผม ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ก็
น้องอยู่ไหนดีนะ
ถามว่าผมอยาก เป็นอะไรแล้วกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อหมิงค่ะ
น้องมิมีวิธีการยังไงครับที่เรียนออนไลน์ให้สนุกสนานและไม่หลับครับผม
ก็ เราก็ควรที่จะจัดมุมให้ดูดีอะค่ะ เราจะได้มีสมาธิจดจ่อกับการเรียนมากขึ้นค่ะ แล้วก็ จัดของให้เป็นระเบียบค่ะ จะได้แบบหาของเจอแล้วเราก็จะแบบไม่เสียเวลาค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณน้อง
งั้นเดี๋ยวเราไปห้องอื่นกันต่อเลยนะครับอาจารย์ครับผมมากครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นะคะชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/4ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามน้องกันต่อเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวผมน้องคนนี้แล้วกันนะ
อืม สวัสดีค่ะน้อง น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อกิติศักดิ์ครับผม
น้องมีวิธีการเรียนออนไลน์ยังไงให้สนุกสนานแล้วก็ไม่ง่วงในระหว่างเรียนบ้างคะ
ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาครับ หาของกินมากินบ้างครับ จะได้ไม่หลับครับ
ค่ะ ขอบคุณน้องมากเลยนะคะ
เดี๋ยวไปน้องคนต่อไปเลยนะครับ
สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อกิรกร ปลื้มสุขครับ
ค่ะน้องมีวิธีการเรียนออนไลน์ยังไงให้สนุกสนานแล้วก็ไม่ง่วงในระหว่างเรียนบ้างคะ
มีการตอบโต้อาจารย์แล้วก็หากมีอาการง่วงก็ให้ลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างนี้
อ๋อ ค่ะขอบคุณน้องมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราก็มาอยู่ที่ห้องวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับชั้นม.4/2 นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามน้องๆกันเลยครับ สวัสดีครับผมขออนุญาตนะครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับ เอาน้องคนไหนดี
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวพนิชาการครั้งดีค่ะชื่อเล่นชื่อปุ้ยค่ะ
น้องมีวิธีการเรียนออนไลน์ยังไงให้สนุกสนานแล้วก็ไม่ง่วงในระหว่างเรียนบ้างคะ
ก็คอยตอบคำถามอาจารย์ไว้อะค่ะแล้วก็คอยเตือนสติตัวเองเสมอว่ายังเรียนอยู่แล้วก็คอยจดงานตามค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยนะคะเนี่ยขอบคุณน้องมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับการสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆวชิรธรรมสาธิตในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ชิว
โอ้ผมได้วิธีมาหลากหลายมากเลยครับตั้งแต่กินขนมในคาบเรียนแล้วก็คอยตอบโต้กับอาจารย์นะครับแล้วก็จัดห้องอะไรให้เรียบร้อยครับผมว่าก็น่าจะมีวิธีที่เยอะกว่านี้อีกนะครับ
แล้วเรียนออนไลน์ในครั้งนี้จะหลับอีกไหมคะเนี่ย
ไม่น่าจะได้หลับนะครับน่าจะไปกินขนมแล้วก็จัดห้องครับ
โอเคเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ หลังจากที่เราได้สอบถามพี่ๆน้องๆนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรที่จะเรียนออนไลน์ให้สนุกสนานและไม่หลับนะครับก็มีหลายวิธีมากเลยก็เดี๋ยวขอให้พี่ๆน้องๆครับลองไปปรับใช้ดูนะครับเพื่อ ที่จะ ให้มีประโยชน์ต่อตัวเองมากที่สุดนะครับ
ค่ะวันนี้พี่ชิวกับพี่โบก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็สามารถนำคลิปดีๆไปใช้กันได้ในการเรียนออนไลน์นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย